ช่วงไม่แก่เกินวัยสรุปแก่ไม่แก่ ไม่แก่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับผมในช่วงไม่แก่เกินวัยก็วันนี้ก็มาต่อนะครับผมกับการ
ไม่แก่เกินวัย
reaction เราอะ reaction บังเอิญรักภาคสองอยู่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าบังเอิญรักภาคสองเขาก็มี
อืม
เอ็ม วี ประกอบของเขาด้วย กับเพลงชื่อว่าบังเอิญรัก ซึ่งร้องโดยเพิร์ธไตเติ้ลมาร์คมินแปลนอืมก็มินแปลนก็คือตินแคนเนาะไต
อืม อืม
ใช่
เติ้ลคือพี่ตั้มเนาะมาร์คก็คือเก่งกล้า
อืม
แล้วก็เพิร์ธก็คือ
เอ
เอ
เอของเรานั่นเองก็เป็นห้าคนที่เป็นคนที่ร้องเพลงนี้ แต่เขาบอก เอ็ม วี เนี่ยมาครบทุกคน
มามา
อืม
อืม
มาครบทุกคู่เนี่ยตัวหลักๆ
มาครบทุกคู่ตัวหลักๆ
อืมอืม
อืม
อืมอืมโอเคก็ไม่รู้ว่าจะเพราะมากแบบเพลงไหน เพราะว่าเรายังไม่ได้ยินเพลงนี้ในซีรีส์เลย
เออ
อืม
อืม แต่เห็นว่าปล่อยโอสเขา
ใช่
original soundtrack เนาะออกมาแล้วทางทาง YouTube ก็เลยเดี๋ยวต้องลองไปฟังกันว่าเป็นเพลงยังไง
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนด้วย ไม่รู้จะเร็วหรือช้า
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมเดี๋ยวเราไปฟังดูก่อน ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ ทาง Millennial Choice นะครับผมที่เอ่ออนุญาตให้เราทำนะครับ reaction นะครับ เพลงบังเอิญรักนะครับผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆ
อืม
แล้วก็ฝากด้วยนะครับกับช่อง ATHCHANNEL นะครับผมเองงั้นก็ไม่เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวไปดู เอ็ม วี กันก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง มาเราจะเห็นเรื่องราวของซีรีส์ใน เอ็ม วี ด้วยไหม
เอ็ม วี ในซีรีส์เหรอไม่น่าจะวะ
ไม่รู้ว่ามันจะไปอาจจะ
พี่ว่ามันน่าจะแยกกันนะ
อาจจะไปอีกโลนึงใช่ไหม มา เสียงเอ
มันเหมือนดู
ไม่ใช่เสียงเอเสียงเพิร์ด
มันเหมือนป่าที่เมืองนอกอะเนาะ
อืม
อืม โลสวยมากอ่ะ
เหมือนเรื่องอะไรป่ะ เรื่องไอ้หมาป่าหมาป่ากับแวมไพร์อะ
โน้ตบุ๊กเหรอ อ๋อ
อืม
ไอ้ทไวไลท์เหรอ
เออทไวไลท์อะความรู้สึกเป็นแบบนั้นอะ
อืม
ก็คือในนี้คือตั้มกับต้า มากี่คนอะ
เก้าคน
พี่ตุลกับกับใครอะผู้ชายอะ
ใครอ่ะ เขามีคู่ของเขาเหรอตุนอ่ะ
นั่นน่ะสิหน้าไม่คุ้นว่ะ
นี่ไง
หน้าเหมือนเด็กเกาหลีเลย
นี่เสียงใครเสียงพี่ตั้ม เสียงน้องไตเติ้ล คนนี้น่ารัก
แล้วดูท่านั่งจักรยานซ้อนทั้งหลังสิ เธอคอยอีกแล้ว อืม มันมีการทำเสียงแบบ
โอ้ยหล่ออ่ะ
แปลนมาแล้วนะจ๊ะ
อืม เล่นกันน่ารักดีเฮ้ย
โอ้ย
อะไรเขาขี่กันอ่ะ
หนึ่งคู่สองคู่ สามคู่ อุ้ย
อ
หัวชนแบืบ
ม
สงสารเออ่ะ
เอมาคนเดียวเลยอ่ะ
ฝนตกด้วยอ่ะ
น่าจะพาไม้มาด้วยนะ อืม
น่ารักอ่ะ
อืมเพลงพอนะ
อืม
ถ้าได้ยินในซีรีส์น่าติดหูอยู่
แต่เขามีความใส่ความเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเยอะเหมือนกันนะดนตรีอ่ะ
อืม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 
เขาเรียกว่า auto-tune อยากรู้ว่าใครแต่งเนื้อแรปอ่ะ
เอ็ม วี แอล
อยากรู้ว่าแปลนแต่งเนื้อแรปเองหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ว่าแปลนแต่งเนื้อแรปเองหรือเปล่าคือเรารู้ว่าแปลนน่ะตอนเนี้ยน้องแปลนน่ะคือเขาแบบอินกับการร้องเพลงแรปมากแล้วเขาก็ร้องเพลงแรป
อืม
อืม
แรปแรปเหมือนเราสัมเราดูสัมภาษณ์ของ
อืมอืม
สัมภาษณ์ของมีนแปลนกับพี่วูดดี้
อืม
แล้วแปลนเขาก็โชว์แบบเขาร้องเพลงแรปให้ฟังในในรายการอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเขาว่าอินเพลงแรปอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าท่อนแรปเนี่ยเขา
อืม อืม แต่งเองหรือเปล่าหรือมีใครแต่งให้
แต่งเองเปล่าอะไรเงี้ยเออเพราะว่า เขาแต่งเองเก่งมากอยู่นะ
อืม
อืมแต่ เอ็ม วี มันได้ความรู้สึกแบบ มันดูหนาวแต่ก็อบอุ่น
เออ
ในความรู้สึกพี่นะ
อืม
เออ
ด้วยสีและฉากอะพี่ว่ามันน่าจะฝนตกหรือวันถ่าย
หนาวเย็นฝนฝนเนี่ยมันมอ
อืมอืม
เออ
ขนาดเนี้ยฝนตกหมดแล้ว
แล้วพี่รู้สึกว่าแบบมันมีความรู้สึกแบบไม่รู้ดีเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนมีความอบอุ่นอยู่อ่ะ
อืม
อืมอืม
เออ แต่พี่งงตรงที่ว่าเดี๋ยวปะอ่ะทุกคู่อะมันมีคู่ของมันเอ๊ะไม่มีเพราะว่าอ่ะพีทไปอยู่ข้างนอกเนาะแต่คราวเนี้ย
อืมอืม
อีคนพี่อ่ะตุลทำไมมีผู้ชายมานอนจับมือกินขนม
อืม
เออคนนั้นคือใคร
ด้วยกันวะ
เออ
คือเอาจริงๆเราก็เรารู้ว่ามีมันมีคนมาบอกว่าพี่ตุลน่ะมีคู่เป็นผู้ชายแต่เรางงว่าในเมื่อตุลมีคู่ ตุลมีภรรยามีลูกไง
นั่นสิ
ถูก
เลยคิดว่าน่าเป็น part อดีต
แต่เขาก็ไม่น่าจะเอามาเล่าใน เอ็ม วี ป่ะในความคิดอ่ะ
มันต้องสำคัญ ระดับหนึ่ง
เอออาจจะต้องสำคัญนะ
อืม
มันถึงได้มีบทแล้วก็เอามาทำเป็นแบบ เอ็ม วี
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
เพราะว่าเหมือนกับคนมาคนมาเล่าบอกว่าเขามีนิยายเรื่องใหญ่ของเขาซึ่งแบบดราม่ามากอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออแต่ไม่รู้เขาจะมาเล่าเลย เรื่องนี้ให้มันแบบมันแค่ไหนอ่ะ
แค่ไหน เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเล่าเรื่องยังไงอ่ะ
ต้องไปดูในซีรีส์ว่าเขาจะเล่ายังไง
เออ จะมาโผล่ในแบบรูปแบบไหน
อืมอืมอืม
อืม
เพราะว่าก็งงว่ามันมีแค่สิบสองตอนนะมันจะเล่าเรื่องเยอะไม่ได้ไม่รู้เขาจะเล่ายังไงให้แบบ
จริง
อืม
แล้วตอน
อาจจะเล่ามาแค่ไม่รู้ว่าเป็นปมบางอย่างมาที่ทำให้ตุลเป็นคนแบบไหนแล้วก็แค่นั้นแหละมั้ง
อืม
อืมประมาณนั้น
แต่รู้ป่าวว่าพี่อ่ะเห็นแล้วพี่นึกถึงอะไรป่ะเซเว่น แต่เป็น
นี่
อ๋อ
รู้รู้ไวเลยนี่
เดี๋ยวนะ
อะไรล่ะ
ฉันค้างตั้งนานฉันเซเว่น
เซเว่น
เซเว่นฉันถึงเซเว่นพงฉัน
เซเว่น
อยากมีรัก
เออ
เออ
รักมัน
โอเค
เออโอเค
ก็ไม่มาหา
น้องน้องเขาจะทันไหมนะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวเนาะอ่ะใครอยากรู้ไป search เอาเองกัน
เซเว่นนี่นะเดี๋ยวก่อน
ที่มีมา
ป
ไม่รู้ปี
ช่า
ี
ไหนใช
เซ่เว่น
พี่
ไท
ประมาณ
แอ
โต
สอง
มนัทมี
พี่แอ
ห้า
เรียตอง
มเออ
เซเว่นสองห้าประมาณประมาณสองห้าสี่สอง
ภัคละใหม่
มสี่อ่ะ
บ้า ยี่สิบปีเหรอ
เออถึง
ไม่รู้แหละแต่พี่ว่าคือเขาจะแบบมันเป็นเสื้อสีขาวไงกางเกงยีนแล้วก็อันนั้นก็จะเป็นแบบความสดใสร่าเริงความรักของเจ็ดแบบ
เออแล้วก็ใส่กางเกงยีน อืมอืม
สองห้าสี่สองน้องๆแล้วมีเป็นคนยังไม่ได้เกิดอะ
ของผู้หญิงเจ็ดคน
เออแบบ
จะบ้าเหรอ
ใช่
จริงจริง
ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจริงๆไม่ไม่เพราะเราอายุแค่ยี่สิบห้าเราอยู่ตรงนั้นแหละ
แต่อ่ะไม่เป็นไร มันมีรูปมาแปะได้เป็นภาพประกอบได้ไหม
ฮะ
เธอเอารูปมาแปะเป็นภาพประกอบได้ไหม
เดี๋ยวแปะให้น้องดูว่ามันเหมือนขนาดไหนเออเข้าใจ
เออแล้วลองลองเทียบกันดูนะคือคือมัน feel เป็นแบบเป็นความรักของของผู้หญิงเจ็ดคนที่มีการมองที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่เป็นผู้หญิงเหมือนมานั่งเมากันแล้วก็ใส่เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนคอนเซ็ปต์มันคล้ายๆกันแต่เขาถ่ายในสตูแต่เนี้ยคือมันเป็นแบบ
อืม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 
ก็กว่าน้องเขาจะฟังเพลงเป็นน่าจะห้าหกขวบเจ็ดขวบเซเว่นก็หมดไปแล้วละ
แต่อันนี้ แต่เนี้ยมันคือเหมือนความรักในมุมมองของแต่ละคนที่บังเอิญมาได้รักกันไงพี่ว่าความ
อืมอืม
อืม
รู้สึกมันคล้ายๆกันแค่มันอาจจะแบบเออตัวอย่างมันอาจจะเก่าไปหน่อยนึง
อืมอืม ไม่รู้ว่าคนมาดูช่องเรายังบอกว่า
อะไรอ่ะเออเอออ่ะทำกันบ้านกันนิดนึงแล้วกันนะใครอยากจะเข้าใจว่าพี่พูดถึงอะไร
ยังจะจะรู้จักแล้วยังไม่รู้เลย เซเว่นรู้จักไหมมีนัทมีเลียนิโคเทริโอ
พี่แอมสวรักษ์มาชาใหม่เจริญปุระ
มาชาแอมสวรักษ์อุหฤทัย
แล้วก็
ตอง
ใหม่เจริญปุระตองภัครมัยเจ็ด
อืม
อืม
คน น้องๆบอกใครคะใครบ้างคะเจ็ดคนนี้
ไม่ล่ะ
เออแต่มัน feel นั้นจริงๆเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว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 แนบลิงก์ให้ดู
insert รูปแล้วอาจจะลิงก์มา
อืมอืม
ไม่จะมี
แปะ
เอ็ม วี ให้ฉันหายไปไหมเนี่ยไม่รู้ เอ็ม วี มันเก่ามากน่าจะมีน่าจะมีน่าจะมีเดี๋ยวลองไปหา
ต้องมีสิ เพราะฉันไปคาราโอเกะฉันยังร้องอยู่เลย
เดี๋ยวลองหาดูเดี๋ยวลองหาดูเออมันเป็น feel นั้นจริงเป็น feel เหมือนกับใส่ชุดสีขาวออกมาแล้วก็แบบเป็น
อืม
เออ
ความรักแต่ละคู่แต่ละคู่ความรักในแต่ละแบบถ้าเราดูจริงๆเราก็จะเห็นว่าจริงๆ
ใช่
เอ็ม วี ไม่ได้เล่าอะไรเยอะหรอก เอ็ม วี ก็แค่โชว์ความน่ารักของแต่ละ
อืม
ใช
คู่ความน่ารักขอ่งเด็กๆอย่างคู่ของแอร์ต้าตั้ม
อืม
ก็ไปพาย
ก็จะเหมือนกับ
พาย
เรือ
ไปพายเรือเหมือนความหวานของแบบว่าไปใส่ๆพี่น้องเนาะช่วยกันพายเรือ
เรือ
แล้วก็เออเก่งกล้าเทคโนไปปั่นจักรยานอันนี้คือแบบเทคโนนั่งแบบนั่งซ้อนท้ายดู
ไปปั่นจักรยาน แต่ฉันไม่รู้ว่าคนสอนเทคโนหรือเก่งกล้าว่ะ
นั่งหญิงเชียว
เทคโนเทคโนคน
หรอ
อ่
สอนเก่งกล้าเป็นคน
อ๋อ
า
ปั่น
แต่ท่านั่งหวานมากเกาะเอว
เออ
แต่ก็เหมือนกับเป็นโพลเลยเนาะแบบ โพชัดเจนคือเก่งเก่งกล้าเหมือนจะเป็นโพรุกแล้วก็เทคโนเหมือนรับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบว่าคนรักก็ไปซ้อนท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนเอ่อตินแคน
ก็ไปอยู่ในรถตู้
เออตุเอ็นนี่
เออ
โฟกเก่า
น่ารักชอบอ่ะคือเราแบบแบบ
เออ
แล้วตอนเขาฟัดกันหลังรถตู้นะ
เออฟังก็แบบ แล้ว
นี่คือความฉันที่ฉันใฝ่ฝันเลยอ่ะฉันอยากมีซีนอย่างงี้ฉันดูเยอะๆอ่ะ
ตินก็หล่ออ่ะ
เออ
ชอบการที่เหมือนกับว่าอยู่บนรถตู้แบบเปิดหน้าต่างมาแล้วก็รอแล้วก็
อืม
อืม
ปัดออกไปปึ้มแล้วก็เป็นแบบแคนแรป
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มันเหมือนจังหวะที่แรปคือจังหวะโยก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 อ่ะแต่ยังสองคนก็มาเล่นหวายกันอยู่หลังรถตู้
เออนอนกิ้งกันไปกิ้งกันมา
น่ารักอ่ะแล้วชอบตอนที่แบบว่าตอนที่รวมกันแปดคนแล้วแบบมีเอาหัวมาแบบ
อืมอืม
ประกบกัน
เก้าคนสิเธอบอกเองว่า
เออเก้า
เก้า
เก้า
คนผู้ผิด
คน
คน
เก้าคนแล้วก็แบบ
อืม
เออมีนกับแฟนจับหัวมาพิงมันดูแบบความสูงพอดีไหลกันมากเลยอ่ะน่ารักน่ารักน่ารักส่วนเอก็
จับหัว พิง
เอฉันก็ถือกีตาร์หล่ออยู่คนเดียวเลยกับเก้าอี้หนึ่งตัว
แต่มีช่วงจังหวะที่คนเดินไปแล้วเอ๊ะอยู่ข้างหลังแล้วกวักมือเรียกมาตามพวกเรามาสิครับอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
น้องเพิร์ดน้องเพิร์ดเดี๋ยวเราจะได้เจอน้องเพิร์ดในคอนเสิร์ตแฟนโทเปียด้วยนะเพราะว่าเพิร์ดเขา
ก็เท่ดีนะ
อืม
ขึ้นคอนเสิร์ตแฟนโทเปียด้วยไม่รู้แล้วเขาก็มีซิงเกิลด้วยเขามีซิงเกิลกับพี่ฤทธิ์
อ๋อ อ่าใช่
ใช่
ชื่อเพลงอาการงี้อะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าไม่รู้จะ
ใช่ใช่
react ดีหรือเปล่าแต่เออแต่ว่ามันเป็นเพลงของแบบกับพี่ฤทธิ์เนาะก็ไปลองฟังดูก็
ดูท่าทางเขาน่าจะมาทางนี้นะเขาน่าจะชอบนะ
เขาน่าชอบการเป็นนักร้องอยู่นะไม่รู้มันฉีกไม่รู้ตัวละครเออะเขาเป็นคนชอบร้องเพลงหรือเปล่าแต่เพิร์ดเนี่ยแน่นอน
ชอบ กำร้องเพลง อืม
แต่จำได้ว่าตอนจบภาคหนึ่งอ่ะนางบอกว่านางร้องไม่ได้แต่วันที่
เออ
เออเออใช่ใช่ใช่
วิดีโอคอลกันที่ริมหาดอ่ะแล้วพอร้องปุ๊บแล้วนางก็มานั่งฟังอยู่ที่หาดด้วยกัน
น่าเราไม่เพราะ อืมคือตัวละครเอไม่ใช่คนร้องเพลงแต่เมื่อ่กี้ตัวละครเพิร์ดนี่คือตัวละครเพิร์ดค่ะ
ใช
ตัวละครเพิร์ดคือ
ความเป็นเพิร์ดนี่
เพิร์ด
ความเป็นเพิร์ดคือนั่งเก้าอี้ร้องเพลงเออ
เออมีมีความเป็นศิลปินสูง
มีความศิลปินสูงชอบชอบแล้วก็อีกคู่หนึ่งเออก็คือนั่นแหละตุล
อืม
พี่ตุล
กับอีกคนนึงไม่รู้คือใครยังไม่เปิดออกมาอืมอืมเหมือนเป็นคู่เขาเลยอ่ะมีการป้อนครัวซอง
พี่ตุลกับใครไม่รู้เป็นผู้ชายอ่ะ
เออ
จับปิกนิกชอบกันที่เขาจับมือ
นั่นสิ
มือตุลสวยมากเลยมือคนที่ชื่อตุลนี่คือใครอ่ะชื่อชื่ออะไรจำชื่อไม่รู้จักชื่ออ่ะ
นิวยาวอ่ะ พี่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เออไม่รู้จักจำไม่เออใครใครช่วยบอกชื่อน้องตุลหน่อยนะครับว่าน้องตุลชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อเล่นเขาจริงๆว่า
อืม
อืม
ชื่ออะไรนะฮะ
อืมอืมอืมโอเคก็ น่ารักไม่มีอะไรเลยมีแต่คำว่าน่ารักชอบอยากรู้อย่างหนึ่งคือ location ถ่ายที่ไหน
โอ้
สวยมากเลย มันดูไปยากอ่ะ
เคยไปปางอุ๋งอ่ะก็ไม่สวยขนาดนี้นะ
เออมันดูเหมือนอยู่เมืองนอกเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทย
ใช่
น่าจะเป็นภาคเหนือพี่เดานะมันมันลักษณะมันเป็นต้นสนน่ะ
อืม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 
เออเออเออ
แล้วตอนที่เห็นปะกล้องมันแพนไปตอนแรกที่เหมือนคล้ายๆโดนถ่ายอ่ะมันให้ความรู้สึกนี่คือทไวไลท์เลยอ่ะ
อืม อ่า
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วอ้าวเอ๊ะกำลังร้องเพลงอยู่ในป่าแล้วมีหมอกลอยๆอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ location นี่ถ้ามันเป็นที่พักมันน่าจะผ่านตาเรามาบ้างไงเราก็เป็นสายท่องเที่ยวอยู่นะมันไม่เคยเห็นเลยอะ
อืม แต่ดูมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
หรือมันจะไม่ใช่ที่พักมันเป็นพวกวนอุทยานอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันเป็นป่าไม่รู้ว่ามันเป็นป่า
เออ
อืม
ป่าไม่เห็นมีแบบตึกมีบ้านมีบังกะโลมีอะไรเลยอะ
อืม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 โอเคใครรู้ฝากด้วยนะครับฝากสองเรื่องนะคะ
ทำไมเธอจะไป react กิโลนั้นเหรอ
อ้าวไม่แน่ฉันจะไปพายเรือ บังเอิญว่าฉัน
นั้นฉันจองรถตู้ น่าจะเหมาะกับฉันหน่อย
ฉันปั่นจักรยานดีกว่าง่ายกว่า
อ่ะเดี๋ยวให้วิวไปพายเรือ
เออได้ได้
เป็นผู้หญิงพายเรือนี่
ได้
ไม่วิวนั่งเก้าอี้เหมือนเอ
อ๋อมัน
หรือจะไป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 นิกที่ทะเล ได้หมดได้หมด โอเค โอเคครับ ก็สนุกสนานก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ดีกว่ากับ
อืม
reaction เนาะแล้วก็ต่อจากอันนี้ก็น่าจะเป็น reaction อี พี ที่สาม
อืม
อืมก็น่าจะได้เห็นกันในวันพฤหัสอืม
อืม
on reaction อี พี ที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวเห็น เอ็ม วี นี้ก่อน แล้วก็อีกแป๊บนึงก็เจอ reaction ของพวกเราใน อี พี ที่สาม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ ATHCHANNEL นะครับผมช่วงไม่แก่เกินวัยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากนะครับผมช่องทางสามช่องทางเลย Twitter YouTube แล้วก็ Instagram นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็อย่างนึงก็คือขอบคุณนะครับผมที่ทุกคนเข้ามาติดตามกัน แล้วขอบคุณทาง Millennial Choice ด้วยนะครับผม แล้วก็เอ่อน้องๆนะครับที่แบบออกมาร้อง เอ็ม วี เนาะให้เรามีความแบบได้ฟังเพลงอะไรอย่างนี้กัน
อืม
แล้วก็มีความสุขกันกับการที่เหมือนได้ดูซีรีส์ไปด้วยได้มาฟังเพลงไปด้วยดู เอ็ม วี ไปด้วยเหมือนกับ
อืม
อืม
ไม่รู้เหมือนกับเป็นโทนเดียวกันด้วย แต่ก็เหมือนเป็นตัวตนน้องด้วยมันเหมือนหลายๆอย่าง
อืม
อื
เพราะว่าจริงๆอ่ะจะบอกว่าแปลนแรปอ่ะก็ก็ไม่ผิด
ม
เพราะแปลนก็แรปเหมือนกับที่
อืม
เหมือนกับที่ที่ที่เออที่แคนแรปเลย
ที่เล่นในบท ที่เล่นที่เล่นในบทอืม
ไม่แน่ถ้าสมมติแคนในเรื่องร้องอาจจะแรปได้เหมือนกัน
ใช่
โอเค งั้นก็วันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย